จุดตรงนี้เราจะมาซื้อตั๋วไปที่เมืองแฮตตันนะคะ ตั๋วรถไฟ สวัสดีทุกคน สวัสดีจากเมืองแคนดี้นะคะ เช้าวันนี้เราจะไปกันต่อที่เมืองแฮตตันนะ ตั๋วรถไฟนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูที่แฮตตันมีอะไรน่าสนใจ ตามมาค่ะ Bye bye แคนดี้ เก้าอี้รถไฟศรีลังกามันมีการกลับหน้ากลับหลังได้นะทุกคน ไม่อยากเชื่อเลยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย คือสมมติถ้าเราวิ่งไปแล้วเรานั่งหันหลังอะเราสามารถที่จะอยากให้มันไปทางเดียวกันหันหน้าไปทางเดียวกันเราก็หมุนแค่หมุนเก้าอี้มัน นักท่องเที่ยวเนี่ยก็ชอบออกไปดูข้างนอกแบบ อยากจะแบบโอ้โหเอาตัวออกไปข้างนอกมากๆเลยดูดิ คือห้องของเราที่เมืองแฮตตันนะคะ เป็นโฮมสเตย์เจ้าของบ้านน่ารัก มีเพื่อนบ้านไหมหนอ
Tea is this area tea, madam.
สวัสดีทุกคนนะคะ จากเมืองแฮตตันค่ะ คือที่ที่เราพักคืนนี้นะคะ เด็กนักเรียนเลิกเรียนแล้วนะ เด็กน้อยเลิกเรียนพอดี เต็มถนนไปหมดเลย เชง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 นะ ชุดยูนิฟอร์มเขาเป็นสีขาวล้วนนะ ไอ้ผมยาวไม่ได้ตัดผมสั้นเหมือนเรานะฮัลโหล ดูสิไร่ชาสวยมากเลย ทุกที่ ดูดิ
แฮตตันอยู่ในแหล่งภูเขาสูง อากาศที่นี่จึงเย็นสบาย มีธรรมชาติที่สวยงาม เขียวขจีไปด้วยไร่ชาค่ะ
ดูไร่ชา สุดลูกหูลูกตา ที่นี่ไร่ชาแฮตตันนะคะ เมืองแฮตตัน
พอเรามาถึงเมืองแฮตตันก็ประมาณบ่ายกว่าๆแล้วนะคะ ซึ่งเรากะว่าจะไปดูโรงงานผลิตชา แต่ว่าโรงงานจะเปิดเฉพาะช่วงเช้าเท่านั้น เราจึงได้เดินชมแต่ไร่ชาค่ะ
เดินชมวิวกับเด็กๆแล้วนะตอนนี้
แล้วก็ชาที่นะคะจัดได้ว่าเป็นชาที่มีคุณภาพที่ดีเลยค่ะ
มีเด็กน้อย <laughs>
แล้วที่นี่เขาก็จะเก็บชากันเฉพาะช่วงเช้านะคะ เราก็เลยอดเห็นการเก็บชาค่ะ
ดอกชานะทุกคน เนี่ย สวยใช่ ดิโกย่านะคะ เนี่ยดิโกย่าโอ้ยวงเวียนเพื่อน สวยมากเลยดูดิ มีมะพร้าว มีมะกอกน้ำด้วยนะ นี่เป็นโดนัทอะ มัน ทอดมันข้าวโพดอะ ก็คือขนมผิง อันเนี้ยอร่อยหอม มีความหอมแล้วก็ แข็งๆนิดนึงแต่ว่าข้างในหวานหน่อยๆอร่อย โรงแรมที่โฮมสเตย์ เจ้าของบ้านใจดีมากเลย เราสั่งผลไม้แล้วก็มี What is this?
This is coconut roti, madam.
โรตี I got thank you แผ่นโรตีนั่นเองนะ
เอาละค่ะ เรามีเวลาอยู่แฮตตันแค่1วันเอง เช้านี้เราก็ต้องเดินทางกันต่อค่ะ ถ้าใครชอบบรรยากาศแบบไร่ชาเย็นสบายๆนะคะ ก็แวะมาเที่ยวที่เมืองนี้ได้ค่ะ แฮตตันค่ะ
สาธุ อากาศดีแล้วแดดออกแล้วเนี่ย โอ้เนาะ ต้นพริกไทย ลูกดกมากเลยข้างบนนั่นน่ะ